ระบำมาแล้วเลดอาร์ต ตอนนี้กำลังสร้าง อย่ามองข้ามยังไม่ตายว่ะครับ ขออภัยด้วยครับตอนนี้ แล้วโอ้โหยังไม่รอดยังอยู่ยังอยู่อาร์ตยังอยู่โอ้โห อาร์เจไดครับ พลังวัยรุ่นสร้างตัวครับมาไม่มีอะไรโดน punish ไปครับ แล้วยังไงต่อกระทั่งเตะงูฉก โอ้โหแต่เลือดนี่ห่างกันมากครับเตะล่างมาไม่โดนไม่มี punish ด้วยระบำต่อแล้วกั้นใจเตะยังไม่ได้อยู่ punish มาโอ้โห punish น่ารักมาก แต่เลดไว้กินเฟรมแล้วยังไงต่อเตะมาต่อเตะเตะอีกทีหนึ่งยังไงดีโอ้โห หัวหน้าทีมดีใจมือถือร่วงครับสุดยอด หัวหน้าทีมดีใจจนมือถือร่วงครับ เตี้ยอัมสเตอร์ดัมนำไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ
ยังไม่ได้แปลว่า shinakuma จะหมดโอกาสนะครับยังไงดอทเขี่ยมาหนึ่งที สะบัดคิกเลยครับแต่ไม่ได้อีก แล้วระบำรัวๆครับเอ็ดดี้ shinakuma บอกเก็บหอมรอมริบครับขอทีละทีแล้วโดนเต็มคำครับ wall combo ปักปักไหลกระแทกโอ้โห ต้นชัยไปดื้อๆครับ แล้วยังไงดีโอ้โหดาบจันเสี้ยวเอา combo หลุดเรียบร้อยเลยครับ ลุงเบนหันมาถามว่า วูฟแมนเบลตัวปลอมหรือเปล่าครับ combo หลุดอย่างนี้ครับพลวันโอ้โห โดนของหนักครับ ถึงกำแพงแน่ๆครับปังอ้าว combo หลุดซะอย่างนั้นครับยังไงดีกดดันแล้ว low parry ครับโอ้โหลุงเบนบอกรออยู่แล้วครับเอาแต่ combo ก็หลุดครับลุงเบน และเลดร้ายโดนดื้อๆครับ แต่วอเป็นใจยังไงต่อไปข้างหลังดื้อๆเลยแล้วกระทืบดื้อๆเหมือนกันครับเรียบร้อยครับผลยังไงดีเตะไม่ได้ครับ โอ้โหต้องมาแล้วครับเลดมาเป็นโอกาสของ shinakuma เลดมาแล้วเลดมาแล้วเลดร้ายใช้ไปแล้วแล้วอันล็อกโอ รีบกดก่อนครับ กดทีตัวกระโดดเลยครับเอาเป็นว่ายังไงนะยังไงนะแตกแตกครับ ถึงพื้นครับโอ้โหเอาแล้ว เอาอีกครับ โอ้ เละเทะครับเละเทะ เมื่อกี้ shinakuma ถามว่าเฮ้ยมีคนเล่นป่ะวะ มีคนเล่นป่ะอะไรเงี้ยเอ็ดดี้ยุ่งแล้วครับเอาแล้วยังไงวะกดผิดกดผิดกดผิด shinakuma เหวอครับกดผิดแล้วพุ่งชนมา wall combo เต็มเต็มยังไงดี comeback ไหม comeback ไหม comeback ไหมโอ้โห comeback ครับโอ้โห โดน กดผิดครับแอนนาแต่ไม่สนครับเล่นแบบไม่มีจิตไร้จิตใจครับแล้ว comeback ไหม comeback ไหมเอ็ดดี้ โอเคอีกทีที่มาอีกครับ มาอีกครับ เลดด้วยแล้วโอ้โห while standing 1-2ครับ โอ้โหชนะครั้งนี้ shinakuma กอดเหมือนได้แชมป์ครับ แล้วยังไงครับประเดิมมาอย่างนี้ เอาแต่สู้ตายครับแอนนาคนนี้ชอบความกดดันครับ wall combo ได้อีกกำไรสังคมอีกแล้ว กดมาอีกทีสองทีทุ่มดีกว่าแก้ได้อีก แล้วรัวๆมาครับยังไงดีเลือดแดงและทางแรกของจินครับ จะแซะล่างมาอ้าวเหยียบย่ำสังคมครับโอ้โหเหยียบย่ำหัวใจครับ โอ้โหโดนก่อนแล้วมาทวงคืนตลอดครับ ใจเขาได้จริงแอนนาคนนี้ครับ wall combo แล้วครับ เกือบลุกเกือบลุกเอาอีกแล้วเจมออินมีตัวอย่างใส่ให้หมดเจมออิน ไม่โดนครับมันหลบพอดียังไงดีเจมออินด้านล่าง <laughs> โอ้โหเจมออินครับ เจมออินเอ้าเจมออินเจมออิน <laughs> ทุ่มดีกว่าก็ยังแก้ได้อีกเลือดแดงและเลดอาร์ต เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าตายไม่ตายครับแต่ตอนนี้จัดมาก่อนครับ ปัง เอาละงานนี้ยังไงดี แยบแยบแยบแล้วจิตแยบไม่โดนไม่โดนเลยต่อด้านล่างโอ้โห โอ้โห ครับโดนขัดขามาแล้ว2ทีแล้ว มาข้างหลังแต่ทำอะไรไม่ได้โอ้โห while standing สอง wall combo เอ้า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 อีกทีหนึ่งต่อเจาะยางไม่โดน1 1 2ไอ้อะไรวะ โดนด้วย combo หลุด เหยียบย่ำต่อมาเหยียบด้วยเอารัวๆทุ่มดีกว่าเรียบร้อยเลยไหมเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แอฟริกตกรอบนะฮะแล้ว ทางด้านของเตี้ยอัมสเตอร์ดัมเข้าไปสู่รอบชิงครับ ไปแล้ว Hell Sweep หนึ่งที แล้วยังไงดี โอ้โห ไปเผลอก้มครับอับเลดไว้ใช้ไปแล้วนะครับและระบำต่ออ้าวโดน interrupt มาแตกไหม ต้องเข้าให้ไปที่ข้างล่างฮัลโหลว่าไงตีลังกามาไม่จบไม่จบแต่จบจนได้ครับโอ้โห ต้องลุ้นสุดๆครับของทีมโนชิลครับ ยังไง แล้วยังไงต่อดี ตาลีตวัดขาเอาแล้วครับสู้ไว้ก่อนสู้ไว้ชีวิตก่อนยังไงดีครับสปริงคิกขึ้นมาตอกหัวเรียบร้อย3x3 Tekken Team Tournament Champion โนชิลครับผมโอ้